อีก 400 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย 100 เมตร เบี่ยง 300 เข้าสู่สุขุมวิท 31
ใช่ไหม อยู่บนภูเขาเลย ดีนะเขาเดินขึ้นบันได ศรีราชา
ใช่ปะ
อ๋อถึงแล้วครับเพื่อนๆก็ดีอย่างว่าเนี่ยตรงนี้ก็คือขึ้นไป
อ๋อ
เหมือนขึ้นไปชั้นสองของอาคารอะไรอย่างเงี้ย
จอดรถตรงนี้อะเนาะ
ได้ได้
ใช่ปะใช่เนาะ
ใช่
ชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเปิดกัน
เขาพระ ตอนนี้อยู่ศรีราชานะครับเพื่อนๆน่าเห็นเกาะลอยไหมน่ะสะพานม่วงที่เราสร้างใหม่นะ
อ๋อก็แปลว่าเราใกล้ที่พักเราแล้วดิ
น่ะเห็นป่ะ ใช่ โอเค
เดินไป
ตรงนี้จะมีรถ คล้ายๆรถคอกหมูเนาะ เนี่ยรถ
เออ
บรรทุก
ตามระวังเดี๋ยวเอออย่าไปเตะ อย่าเดินไปตรงนู้น
เป็นวัดแบบวัดคล้ายๆวัดป่าที่แบบ เขาค่อยๆสร้าง
มันเป็นสำนักสงฆ์ไม่ใช่วัดเป็นสำนักสงฆ์
อ๋อเป็นสำนักสงฆ์ขอโทษครับเมื่อกี้พูดผิด ก็ค่อยๆสร้างเนาะ
เป็นสำนักสงฆ์
ก็กำลังสร้างอยู่นะก็ยังบางส่วนก็ยังเหมือนเป็นดินดินอยู่นะแต่อยู่บนเขาไงก็เลยวิวสวยนะครับได้วิว
อืม คือ
โอ้ตรงนี้มีที่นั่งดูวิวด้วย
สร้างถนนหนทางก็ดีไม่ว่าจะเป็นการสร้างกุฏิสงฆ์สร้างเสนาสนะต่างๆก็ดี
ต้องถอดรองเท้าด้วย ถอดตรงไหนแล้วเนี่ย
วัดศรีเงินปะ
เออ
เนาะ
อ๋อแต่เขามีรองเท้าให้เราเปลี่ยนนะ
อืม
เขาถอดตรงนี้หรือเปล่า
เออ
รองเท้าสีเขียวชอบสีเขียว
ขอพรของหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจนั้น
ดีนะยังมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะ
เออ
เพราะถ้าเดินเท้าเปล่านี่ไม่ไหวนะ
ถ้า ถึงใส่ถุงเท้าก็น่าจะร้อนอยู่นะ เนี่ยจะมีดวงแก้วมีลูกแก้วนั่นไง จะมีลูกแก้วอยู่ตรงนั้น ขึ้นไปลูบขอพรได้นะครับ อันนี้นะจะเห็นวิวเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะ
สาธุชนคนใจบุญ ที่ขึ้นสู่สถานลานบุญลานธรรมด้านบนนี้ ก็ถือว่าการค้าการขายสัญจรก็โดยเรือนะครับ ด้านหลัง ด้านบนแล้ว ก็ขอพรองค์พระพุทธลีลานาคบารมีเป็นจุดไฮไลท์ก็คือพญานาคตนเงิน พญานาคสองตนนะครับมหากรรมลูกแก้วการลูกแก้วนั้นเรียกว่ามณีนาคราชหรือว่า
มองไม่เห็นนะ
99 เซนติเมตร ด้านหลังเป็นเขา แล้วก็ขอพรองค์พระพุทธลีลานาคบารมีขอความ นาค
ถนนโล่งเลยนะเนี่ย
ลูกแก้วนั้นเรียกว่ามณีนาคราชหรือว่าลูกแก้วจักรพรรดิ
อ๋อนี่มีลิฟต์ด้วยเหรอผมเพิ่งเห็นแต่เขาดูหน่อย
ไม่รู้ คนหรือขนของ
อ๋อลิฟต์คนนี่ไงแต่มันสภาพมันไม่ค่อยไม่แน่ใจเหมือนกัน
ด้านหลัง
อ๋อข้างล่างมีจุดชมวิวอีกนะเดี๋ยวลงไปดูก่อน
เขา ด้านล่างเป็นน้ำทุกคนทีว่า
ในร่มอ่ะ เนี่ยสภาพแบบเขามีร่มไม่ใช้ด้วยนะครับ
การค้าการขายสัญจรก็โดยเรือนะครับด้านหลังที่เป็นเขาทำอะไรก็จะมี
มีร่มให้ใช้เพราะแดดมันแรง
บุคคลที่นะครับที่องค์พระประธานองค์หญิงองค์ใหญ่กันนะครับ
อ๋อองค์พระเราไม่ได้ถ่าย
ดอกไม้สมบุญบารมีมาจนเปี่ยมล้นแล้วถึงจะเกิดมณีนาคราช นะครับก็เป็นแก้วสารพัดนึกแก้วประจำ
เออน้องมันรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้มันล่มอ่ะ
แล้วมัน แดดมันมีหมดเลยนะตรง
เออเนี่ย
จุดนี้
พอลอยเสร็จก็มารอมาต่อคิวตรงนี้
เห็นไหม กระทงหลบแดด
ต้องระวังด้วยนะเพราะว่ารองเท้าน่าจะลื่นอยู่
ไอเราก็ คิดได้ยังไงวะ
นะครับก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนท่านต้องมาสัก
นอกจากนั้นตรงนี้ก็ยังมีนะครับ
หลบแดดได้
เหมือน หลบแดดดูชมวิวได้นะ
หรือไม่ก็มาชมได้
ตรงนี้ถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้าด้วย
แต่ผม พาไปดูนะครับจุดชมวิวในร่มนะตรงเนี้ยโอ้นั่งดูได้เนี่ยมีเครื่องดื่มอะไรมานั่งกินตรงนี้ได้นะหรือจะเป็นเก้าอี้บาร์ก็ได้นะครับนี่
รองเท้า
ครับไม่เป็นไรครับ ตรงนี้จะเห็นเกาะลอยนะครับเพื่อนๆตรงศรีราชานะครับนี่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ในกล้องมาจะดูไกลนะครับแถวๆนี้นะ เกาะลอยนะครับ นี่มีชั้น ไม่ใช่หรอก เข้ามาทำบุญได้นะครับมาเที่ยวได้
โอ้ฉี่เปิดเผยมาก
ผมขออนุญาตนะพอดีไม่มีคนนะครับ ยังไม่มีคนในห้องน้ำ เดี๋ยวถ่ายห้องน้ำแบบด้านหน้าให้ดูนะฮะ นี่นะ
สถานที่ฉี่
ห้องน้ำชายสามารถมองวิวได้ด้วย
เปิด
ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ